ภาพนี้คือภาพของน้องบัวลอยนะคะ ซึ่งไปปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์ไทย LA นะคะ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ คอลัมน์ท่องไปในซานฟรานนะคะ ซึ่งแคปชั่นเขียนใต้ภาพว่านะคะ มีแต่ข่าวเละเทะของวงการสงฆ์ทั้งเรื่องเสพเมถุนแล้วก็ยักยอกเงินวัดนะคะ เพจดังผู้กองแขกนะคะกับแมวจรนะคะ โพสต์ภาพบัวลอยนะคะ แมวหนุ่มของตัวเองสวมชุดภิกษุมาให้พิจารณากันนะคะ ถ้าปวดใจไม่อยากทำบุญกับพระนะคะ ก็ส่งเงินไปช่วยเหลือนะคะ หมายถึงว่าอันนี้เป็นข้อความที่เขาเขียนแคปชั่นใต้ภาพของน้องบัวลอยนะคะ แต่ในข้อเท็จจริงเนี่ยผู้กองขอรับเป็นอาหารดีกว่านะคะ ถ้าจะอยากช่วยเหลือท่านใดที่เห็นข่าวเห็นภาพจากหนังสือพิมพ์แล้วคิดว่าอยากจะช่วยเหลือผู้กองขอรับเป็นอาหารทั้งอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ ก็เป็นภาพของน้องบัวลอยที่ผู้กองคิดเล่นๆตลกๆขำๆเนี่ยแค่อยากจะให้ผู้ติดตามที่รักผู้กองแล้วก็ผู้กองรักมากๆเนี่ยอยากให้ได้มีรอยยิ้มกันนะคะ แล้วก็มีรอยยิ้มหรือว่าเสียงหัวเราะอะไรก็แล้วแต่ก็ได้ผลจริงๆนะคะ หลายท่าน เห็นแล้วก็อมยิ้มกันทีเดียวนะคะสำหรับภาพของคลิปของน้องบัวลอยที่ผู้กองตัดต่อออกมาให้พี่น้องชมในสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าดังไกลไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะขอบคุณนะคะสำหรับผู้ติดตามนะคะที่เห็นคลิปของผู้กองนะคะ แล้วก็นำน้องบัวลอยไปโด่งดังถึงประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ อย่าลืมเอาสีกาแก๊ปตัวนี้ไปด้วยนะคะ <laughs> น้องชบาแก้วนะคะ ยังไงก็ฝากน้องชบาแก้วไปดังที่ สหรัฐอเมริกากับเขาด้วยนะคะย้ำนะคะว่าข้อความที่ผู้กองอ่านนะคะเป็น กระทู้เป็นแคปชั่นใต้ภาพที่โพสต์ถึงน้องบัวลอยนะคะผู้กองไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ข้องเกี่ยวหรือว่าเทียบหรือว่าต่อว่าวงการพระของประเทศไทยแต่อย่างใดนะคะ ก็ให้มันเป็นไปตามข่าวนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องน้องบัวลอยที่ไปโด่งดังในหนังสือพิมพ์ที่หนังสือพิมพ์ไทย LA ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ขอให้เป็นเรื่องราวดีๆที่แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เล็งเห็นความน่ารักของแมวจรอดีตแมวจรในบ้านเราอย่างน้องบัวลอยนะคะ นี่ก็น้อง <laughs> ให้ดูน้องบัวลอยหลังจากที่ไม่ได้แต่งกายด้วยเสื้อผ้าใดๆนะคะ ก็เป็นตัวของตัวเป็นแมวตัวหนึ่งเป็นแมวอดีตแมวจรนะคะ ที่มีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเก็บมาเลี้ยง แล้วก็ดูแลเขาไม่ดีนะคะ ก็นี่เป็นความน่ารักของเขานะคะ เล่นหางตัวเองนะคะ ก็จะเป็นน่ารักของเขาแบบนี้แล้วก็ชอบสันโดษแล้วเป็นแมวที่เกเรอันดับ2ของบ้าน อันดับ1จะเป็นน้องขอโทษนะคะ หมุนไปหมุนมาเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์คือน้องชบาแก้วตามมาอีกแล้วนะคะ
มาดู
ชบาแก้วเนี่ยยังไงก็ฝากผู้ติดตามนะคะ พาไปดังที่ต่างประเทศด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นแมวเด็กที่เพิ่งเติบโตมาแล้วก็ซนมากน่ารักมากๆนะคะสำหรับน้องชบาแก้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้น้องบัวลอยนะคะ ก็ตัวอ้วนกลมมากๆ ก็ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจน้องบัวลอย แล้วก็ พาไป ลงข่าวดังที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ฝากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่เมตตาน้องแมวในบ้านเรานะคะ ทุกตัวก็ขอให้เมตตาน้องๆทุกตัวในบ้านนะคะ ส่วนในส่วนของผู้กองเนี่ยนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ผู้กองพยายามดูแลน้องๆสุดความสามารถที่สุดอยู่แล้วนะคะ ถ้าท่านใดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะคะ ถ้าท่านใดติดตามแพลตฟอร์มสีดำกับแพลตฟอร์มสีฟ้านะคะ ซึ่งผู้กองเนี่ยได้โพสต์เรื่องราวของ คนที่ชอบเลี้ยงแมวแบบขังกรงๆแบบนี้นะคะ ซึ่งผู้กองโคตรเกลียดมากๆนะคะ ใครที่เลี้ยงน้องแมวแบบ1กรง1ตัว หรือว่า1กรงเล็กๆเนี่ย 4-5 ตัวนะคะ ผู้กองเห็นแล้วผู้กองแบบ รับไม่ได้นะคะ เมื่อวานก็เลยพูดถึงเรื่องราวเรื่องนี้ไป แล้วก็อาจจะพูดด้วยเสียงที่ดุดันมากๆ จริงๆผู้กองเนี่ยเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนจิตใจเรียกว่าเป็นคนมีเมตตา แต่ว่าถ้าเจอกับคนที่นิสัยไม่ดีเนี่ย ผู้กองก็มีความโหดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ แล้วก็จะมีเสียงดุดันขึ้นมาทันทีด้วยอาชีพของผู้กองเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดอยากดูก็ลองไปติดตามดูนะคะ อาจจะพูดด้วย ถ้อยคำที่รุนแรงนะคะ เพราะว่า บางท่านเนี่ยผู้กองเห็นเขาเลี้ยงน้องแมวแบบชอบช่วยเหลือมาแต่เอามาใส่กรงไว้เล็กๆกรงเล็กๆด้วยนะคะ ไม่ใช่กรงใหญ่นะคะ ก็รู้สึกว่าเห็นแล้วรับไม่ได้แล้วก็สงสารมากๆ ก็เลยพูดด้วยถ้อยคำที่อาจจะดูดุดันไปสักหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเจตนาใดๆ อยากจะให้คนที่เลี้ยงน้องแมวใส่กรงเล็กๆไว้แบบนั้นน่ะรู้จักมีจิตสำนึกแล้วก็ปรับปรุงวิธีการเลี้ยงแมว มีเมตตาช่วยเหลือน่ะดีมากแล้ว แต่ว่าต้องเรียนรู้วิธีการที่จะดูแลน้องแมวให้ดีให้มีความสุขด้วยนะคะ ก็จะเห็นเนี่ยอย่างบ้านผู้กองเนี่ยก็จะพูดเสมอว่าตัวผู้กองเองเนี่ยไม่ได้เลี้ยงดีที่สุด คงจะมีคนอื่นๆ ไม่ว่าในประเทศนี้หรือว่าในโลกนี้ที่ดูแลน้องแมวแล้วก็ช่วยเหลือน้องแมวจรแบบนี้แล้วดูแลดีกว่าผู้กองเนี่ยผู้กองโหโคตรแบบ ยินดีมากๆเลย แล้วก็ดีใจแทนน้องแมวเหล่านั้นด้วยนะคะ ในส่วนของผู้กองเองเนี่ยก็ดูได้เท่าที่กำลังตัวเองความสามารถตัวเองจะทำได้นะคะเต็มที่ที่สุดแหละ
หยอด โอ้ยหยอดหยอดหยอด เออหยอดแซวด้วย
ก็เลยอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของพระเอกของเรานะคะ น้องบัวลอย เดี๋ยวผู้กองกำลังคิดเรื่องราวสนุกๆกับน้องบัวลอยต่อไปอีกนะคะ ก็คอยติดตามชมนะคะ เราก็จะพยายามดึงตัวเอกตัวไหนในบ้านออกมาให้ได้ยิ้มได้หัวเราะกันบ้างนะคะ ไม่ได้อยากให้เครียดกับเหตุการณ์ชายแดนบ้านเรานะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างเนี่ย ผ่านไปด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ทหารไทยนะคะ รวมถึงตำรวจตระเวนชายแดนด้วยนะคะ ที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนนะคะ ซึ่งตัวผู้กองเองเนี่ยเคยเป็นตำรวจตระเวนชายแดนมาตั้ง 26 ปีนะคะ นี่เป็นภาพนะคะ ก็เลยเอาภาพมาให้ดูกันว่าผู้กองเนี่ยเคยเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ แล้วก็นี่คือ เพื่อนที่เป็นดาบเพื่อเป็นเพื่อนรักคนหนึ่งนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็อยู่ที่เป็นตำรวจพลร่มอยู่ที่ค่ายนเรศวรนะคะ ซึ่งตัวผู้กองเองเนี่ยก็เคยผ่านหลักสูตรการกระโดดร่มมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ คนที่มีปีกติดบนหน้าอกเนี่ยก็จะเคยผ่านหลักสูตรการกระโดดร่มมานะคะสำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะซื้อมาติดนะคะ แต่สำหรับผู้กองเนี่ยโดดจริง ขอให้ช่วยกันส่งแรงใจไปชายแดนนะคะ ไปช่วยทหารไปช่วยตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ ให้สามารถผ่านเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายทุกอย่างเหตุการณ์นะคะ กลับมาสู่ความสงบโดยเร็วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจตำรวจตระเวนชายแดน หรือแม้กระทั่ง ประชาชนนะคะ ถ้าหากมีผู้ติดตามผู้กองเนี่ยอยู่แถวๆนั้นนะคะ ก็ส่งข่าวบอกมาบ้างนะคะ ว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรนะคะ ก็ถ้าสามารถช่วยเหลืออะไรได้เนี่ยยินดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมว หรือว่าอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นแรกนะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ